สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่อง NakornStlyElec Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวการซ่อม Philips นะครับ ตัวนี้รุ่นนะครับ สี่สิบสาม นิ้วรุ่น สี่สาม พี เอฟ ที ห้าแปดห้าสาม เอส ทับหกเจ็ด นะครับ ตัวนี้ นะครับ อาการนะครับก็คือมีเสียงไม่มีภาพเปิดติดนะครับแป๊บเดียวก็ไม่ติดนะครับ ก็ที่จริงตัวนี้ก็มาจาก ช่อง YouTube ที่ดูผมมานะครับ ก็ได้ ไปดูแบบสามสองนิ้วที่ผมผมทำตอนที่ว่าหลอดไม่เสียนะครับ ก็คือผมถอดเช็คหลอดแล้ว สองสามแถวนี้วัดโวลต์เท่ากันหมดนะครับ สว่างเท่ากันหมด เลขโวลต์ไม่ตกนะครับ กับการใช้ตัววัดวัดหลอดนะครับ เครื่องวัดหลอดนะครับ ก็ได้ทำการแปลงบอร์ดใส่นะครับ แปลงบอร์ดก็คือ บอร์ดจริงๆของผมตัวสามสองนิ้วจะเป็นตัวนี้ครับ โกสิบหก อี เอส นะครับ แต่ตัวนี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับ ตัวนี้จะเป็นน่าจะเป็นตัวใหญ่กว่าอยู่แล้วครับ ไฟ ไฟโวลต์ของหลอดผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่ากี่โวลต์นะครับ ก็เอาเป็นว่า ทาง น้องคนนี้เขาได้ทำมานะครับ ก็ ไม่ไม่เป็นไรครับ อยากลองฝึกทำก็ทำมาก็ไม่ได้ครับที่จริง ก่อนที่จะมาแปลงแบบผมเนี่ย ผมก็ได้เช็คหลอดแล้วครับว่ามันไม่เสียนะครับ สองเฟดไม่เสียครับ หมายถึงตัวสามสองนิ้วที่ผมเคยทำนะครับ ไอ ซี ก็ไม่เสียนะครับ ก็ทำการแปลงบอร์ดใส่นะครับ แต่ตัวนี้ครับ บอร์ดน้องเขาจริงๆ คือที่เขาทำมาครับ ก็คือที่จริง C ก็ไม่น่าจะเสียแต่ถอดออกไปนะครับ C ตรงนี้ครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็น สี่สิบเจ็ดไมโครร้อยโวลต์นะครับ หรือร้อยหกสิบอะไรประมาณนี้ ก็ หม้อแปลงตัวนี้ก็ผ่าดูนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ แน่แนวครับ ที่จริงก่อนที่จะมาแปลงบอร์ดพวกนี้ลงนะครับ ก็ควรจะวัดบริเวณชุด ขับหลอดก่อนนะครับ ชุดจ่ายไฟหลอดก่อนนะครับ อย่างตัวนี้ผมมองเห็นเนี่ย ผมเห็นจะเห็นเป็นรอยไหม้ตรงมัดเฟสเล็กๆ เหมือนมันร้อนจัดแล้วตะกั่วมันดำด้านนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเปิดแฟลชให้ดูครับ สักครู่ครับ นี่ครับจะมีละอองเม็ดตะกั่วออกมาข้างๆใช่ไหมครับ อันนี้ผมมองด้วยด้วยตาตอนแรกที่ยังไม่ทำมองที่บอร์ดแล้วผมว่าเฟสช็อตนะ อาจจะเปลี่ยนตัวนี้แล้วหายแต่เพลินน้องเขาไปทำ C มาแล้วทำตัวนี้มานะครับ ก็ เฟสตัวนี้จริงที่ร้าน แตกแล้วครับไอตัวนี้ก็แตกแล้ว R R ตัวดำนี่นะครับ เดี๋ยวชี้ดูครับ สักครู่ครับ ก็ไม่เป็นไรยังไงก็รื้อมาอย่างนี้ก็แปลงเอาเลยครับ เนี่ย R ก็แตกแล้วครับก็อาจจะไปถึง ไอ ซี ก็ได้ครับก็ไม่แน่ครับ การแปลงก็ต้องถอด ตัวนี้ออกนะครับ ถอดเฟสออกนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ลองดูถ้า ไม่หาถ้าแปลงขับหลอดไม่ได้ก็ต้องอาจจะถอดตัว ไอ ซี ออกแต่ที่จริงถอดทั้งสองเลยก็ได้ครับแต่ตัวนี้ช็อตแน่นอนครับวัดดูละ โอเคครับเดี๋ยวผมจะทำการ ถอดตัวนี้ออกแล้วใส่ C เข้าไปแล้วก็ลองแปลงดูนะครับตัวนี้ก็ จะถอดออกด้วยครับถอดออกแต่แปะจะแปะไว้แถวนี้ครับแปะตะกั่วไว้ เผื่ออยากซื้อไปใช้งานเหมือนเดิมครับโอเคครับผม เดี๋ยวลองลองกันดูเลยครับ ครับเมื่อมาถึงตอนนี้ครับผมก็ได้ถอดเอ่อเฟสออกนะครับ แล้วใส่ C เข้าไปนะครับ C ที่จริงก่อนถ้าใครจะทำก็อย่าเพิ่งถอดทำให้วัดเฟสก่อนนะครับถ้าหลอดไม่เสียนะครับ วัดเฟสก่อนครับแล้วก็ไล่ดูครับตัวนี้ R ผมก็ไม่รู้ค่านะครับ ก็เดี๋ยวดูให้ครับ น่าจะเป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งหรือเปล่าผมไม่แน่ใจก็มันไหม้ครับ นั่นก็สี่สิบเจ็ดน่าเอ่อสี่สิบเจ็ดครับสี่สิบเจ็ดโอห์มนะครับ ตัวไหม้มีสี่เจ็ดศูนย์นะครับสี่เจ็ดศูนย์ แล้วก็พวกนี้ก็ไปหมดนะครับก็ไปเยอะอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ นี่ก็จะแตกครับเดี๋ยว R R สองสองศูนย์ครับ สามตัวนี้ไปหมดเลยน่าจะเป็น R กาวกาวของ ของเฟสตัวนี้ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวแปลเนี่ยสี่สิบเจ็ดก็คือตัวนี้ครับสี่สิบเจ็ดโอห์มสี่ สี่เจ็ดศูนย์คือสี่สิบเจ็ดโอห์มถ้าสี่เจ็ดหนึ่งคือสี่ร้อยเจ็ดสิบโอห์มก็คือตัวนี้เหมือนกันค่าเดียวกันตัวนี้ จุดสองสองหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับน่าจะจุดสองสองครับเพราะน่าจะเป็น R กาวของเฟสตัวนี้สามขาเนี่ยครับโอเคครับเดี๋ยว ผมจะลองแปลงดูดีกว่าครับตอนนี้ เดี๋ยวกล้อง เดี๋ยวผมต้องวัดไฟถิกแล้วก็ไฟเลี้ยงอะไรครับเดี๋ยวลองดูครับโอเคครับ ดูครับ ตัวนี้ สี่สิบห้าโวลต์ สี่สิบห้าโวลต์ ตัวนี้มันต้องดูครับว่าไฟตัวไหนมันขับหลอดนะครับ ถ้าสี่สิบห้า รู้สึกจะใส่ตัวนี้ไม่ได้นะครับ เพราะอันนี้คือเข้าแค่ สิบสองถึงยี่สิบห้าโวลต์นะครับ สิบสองถึงยี่สิบห้าโวลต์เดี๋ยวผมขอดูรายละเอียดตัวนี้ก่อนครับ ไฟสิบสองก็อาจจะมาเลี้ยง เอ ซี นะครับแต่ว่า เวลาขับมันก็ต้องใช้ไฟกำลังแอมป์นะครับ วัตต์ครับ ถ้าจอสิบสองออกไปเลยมันมันมันจะยากนะครับ เดี๋ยวผมดูครับ ตัวนี้สิบสอง สี่สิบห้าโอเคครับผมกูผมดูรายละเอียดตัวนี้ก่อนบอร์ดแปลงนะครับ บอร์ดที่ลูกค้าเอาติดมาให้ด้วย สักครู่นะครับ ผมหาอยู่ ก็ดูมาแล้วครับตัวนี้ ไฟเลี้ยงแต่ สิบเก้า โวลต์ถึง สี่สิบห้า โวลต์นะครับเอ่อใส่ได้ตั้งแต่ ยี่สิบหก นิ้วถึง ห้าสิบห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็ ไฟเลี้ยง ไฟเลี้ยงเป็น วี ดี ซี นะครับ สิบเก้า ถึง สี่สิบห้า โวลต์ output ได้ หกสิบ โวลต์จนถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า โวลต์ ดี ซี นะครับ ก็ เอ่อส่วนแอมป์ที่ใช้ก็ตั้งแต่ สิบ มิลลิแอมป์จนถึง พัน มิลลิแอมป์ครับ ค่าแรงดันก็ อยู่ที่แรงดันไฟเลี้ยงที่ใช้นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองต่อนะครับ การต่อนะครับก็ วี ซี ซี นะครับ จากนี้ถึงนี้ครับคือบวกนะครับ กาวครับ ลบครับ สีสายแล้วแต่เราเลยครับ เราจำเอาเองนะครับ ส่วนขาที่จะใช้อีกคือ on off ตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้อาจจะไม่ได้ใช้นะครับ ลองตัวนี้อย่างเดียวก็ได้ครับ โอเคครับ ส่วนหลอดเนี่ย ซ็อกเก็ตน้องเขาถอดออกครับ ก็จะมีมาแบบนี้ครับ ขาวแดงขาวแดงก็น่าจะเป็น ต้องวัดดูครับ จับเป็นคู่ครับ แล้วก็มาเข้า เข้าตรง เนี่ยวเลยครับเนี่ย แอล อี ดี บวกลบ บวกลบ แล้วก็มาจิ้มเอาตรงบวกคู่บวก แอล อี ดี ลบก็ลบประมาณนี้ครับ โอเค เดี๋ยวผมมาลองดูครับตอนนี้ ไฟผมก็จะมาลองเข้าตรงนี้นะครับ สีตัวนี้ครับ สี่สิบ กว่าโวลต์ สี่สิบห้านะครับ เดี๋ยวลองดูครับ แล้วค่อยมาวัดไฟ on off อีกทีหนึ่งครับ โอเคครับ ตอนนี้แบตผมหมด นะครับ แบตอ่อนครับ แฟลชเปิดไม่ได้ครับ โอเคครับ ครับ ไฟเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่นะครับ มาเข้าตรงนี้นะครับ พันไมโครห้าสิบโวลต์ครับ วี ซี ซี มาเข้าบวกของ C ตัวนี้ครับ กาวมาเข้าลบเลยครับ ตัวนี้มันจะเป็นไฟ boost ตอน boost หลอดครับ boost boost ไฟไปเลี้ยงหลอดจะเป็นเกือบร้อยร้อยโวลต์นะครับ ประมาณร้อยร้อยสองโวลต์อะไรประมาณนี้ครับ ก็ตรงนี้ไม่ต้องไปใช้ครับ เราไม่ได้ยุ่งกับชุดนี้ละ เราชุดไฟตรงนี้ครับ ไป โอเคครับผม เดี๋ยวมาลองดูกันครับ ก็นี่นะครับ ผมได้ทำการเอ่อ วัดไฟนะครับ วัดไฟทิกนะครับ ไฟ on off นะครับ ซึ่งไม่ได้ไปดูวงจรอะไรจากเน็ตจากอะไรนะครับ เพราะว่า มันก็สามารถจับวัดได้เลยครับ พวกนี้มันไม่ได้เชิงจับเทคเหมือนพวกโซนี่พวกอะไรนะครับ ก็คือนี่ครับ จับไฟนะ ผมจะซูมไม่เห็นนะครับลองดูตามนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ วี ซี ซี นะครับ บัตรกีนะครับ มาเข้าขา C ตรงนี้ครับคู่บวกของ C ตรงนี้ครับพันไมโครวัตต์สิบโวลต์ตรงนี้ครับ ลบลบสีม่วงครับกราวนะครับคือลบ กราวคือตัวนี้บัตรกีด้านบนครับผมบัตรกีด้านบนนะครับเพราะไม่มีซ็อกเก็ตมามาเข้าขั้ว C นะครับ ง่ายดีนะครับ นี่ครับ ส่วน ไฟทีนะครับจะมี R ตรงนี้ครับ อาร์ หนึ่งหนึ่งเจ็ด ครับ ฝั่งนี้ไม่ต้องบัตรกีไปบัตรกีฝั่งฝั่งฝั่งหนึ่งของ อาร์ หนึ่งหนึ่งเจ็ด ตัวนี้ครับ ก็ เห็นไหมครับ เดี๋ยวต้องใช้มือถือเครื่องช่วยส่องแฟลชนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ อาร์ หนึ่งหนึ่งเจ็ด ครับโอเคครับ มาเข้า on off นะครับของบอร์ดนะครับ on off ตัวนี้ครับขาสามนะครับ แล้วส่วน หลอดพวกนี้ครับ พอดีน้องถอดซ็อกเก็ตออกครับเดี๋ยวไม่แน่ผมก็อาจจะหยอดกาวแปะไว้เพื่อไม่ให้มันล้มเอียงไปโดนกันนะครับ ก็คือขาวเข้า แอล อี ดี ลบนะครับ บวกครับ แอล อี ดี บวกนะครับสีแดงและแดงนี่ก็บวกครับ อันนี้ก็เข้าลบครับเอาห่างกันครับอย่าติดกันอันนี้คือผมดึงไปออกให้ห่างเพราะมันอาจจะเอียงโดนกันได้ครับ โอเคครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูการเปิดเครื่องกันตอนนี้แค่จะลองว่าหลอดแบ็คไลท์ติดไหมครับ โดยที่ยังไม่ได้ใส่ สาย ทีคอนนะครับ สายทีคอนตัวนี้ยังไม่ใส่โอเคครับผม เดี๋ยวจะทำการเสียบปลั๊กครับ ตอนนี้ติด standby นะครับ กดเปิดครับ ดับแล้วครับ เนี่ย แบ็คไลท์จะติดนวลๆอยู่นะครับเดี๋ยวดูอาจจะสว่างปิดแฟลช ตอนนี้ยังนวลๆอยู่นะครับ เหมือนเริ่มสตาร์ทขึ้นเนี่ยสว่างจัดแล้วครับ ก็รอดูว่าจะดับไหมถ้าไม่ดับก็จะใส่ ใส่สาย คอนตัวนี้ครับ สายมาเข้า อันนี้น้องรื้อจอมาผมยังไม่ได้ดูหน้าจอนะครับไม่รู้ว่าจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับ เห็นบอกว่ารื้อหลายรอบนะครับ เดี๋ยวต้องลองใส่ดูครับ โอเคน่าจะไม่ดับโอเคครับเดี๋ยวใส่การ์ดจอโอ้ยจะใส่สายแพรดูเลยครับ เดี๋ยวปิดเครื่องครับ ก็ตอนนี้ครับก็ทำการประกอบนะครับ ก็ใส่ให้ เดี๋ยวก็น็อตมาไม่ครบเดี๋ยวให้ทางลูกค้าไปใส่ก็ใส่ยึดไว้ครับตัวนี้มันลอยนะครับพื้นที่ว่างมันเยอะนะครับก็ยึดตรงนี้ให้มันดีๆให้แน่นๆก็พอครับ ตรงนี้ก็จัดเก็บสายถ้ามีกาวร้อนเอ่อกาวแท่ง กาวแท่งครับจะลนปืนกาวหรือไฟแช็กก็ได้ครับ ลนๆแล้วก็ เก็บเก็บไว้แล้วก็ตัวนี้ก็ลนหน่อยก็ดีครับ แต่เผอิญฝนมันตกครับผม กาวผมไว้อีกอีกห้องหนึ่งครับ ก็จะมาถ่ายรีวิวคร่าวๆดูครับก็ดูครับต่อต่อตามนี้ครับดูเอาไว้นะครับ เผื่อบางคนอยากลองทำดูครับ อันนี้คือหลอดไม่เสียนะครับ ตัวนี้ไม่ได้บัตรกีนะครับจุดตรงนี้ไม่ได้บัตรกีนะครับเสียบติดเลยครับ โอเคเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูภาพกันนะครับ ตอนนี้ต่อครบหมดแล้วครับโอเคครับ ไอตัวที่ต่อ on off นะครับเมื่อกี้ผมประกอบไปแล้วสายมันตึงนะครับ มันก็เลยดึง R หลุดไปผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับก็สามารถมาบัตรกีตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับก็ลองดูนะครับ อาร์ หนึ่งหนึ่งแปด นะครับ ฝั่งฝั่งเดียวกันกับตัวนี้ครับบัตรกีได้เหมือนกันนะครับพอดีตอนพับสายเก็บนะครับมันมีปัญหาก็ไม่เป็นไรครับทำได้เหมือนกันครับ ก็ส่วนอย่างอื่นก็ ไฟแช็กกาวแท่งนะครับ ปืนกาวช้าครับกว่าจะรอ ก็ระวังไฟไหม้แล้วกันครับหยดใส่ลังใส่อะไร ก็แปะๆตรง R ก็สำคัญครับ และที่สำคัญอีกที่หนึ่งนะครับก็คือตรงนี้ครับซ็อกเก็ตที่ถอดออก กันหลุดกันโยกครับ ก็ลองดูครับคลิปนี้คือน้องเขาลื้อมาเขาดูตามคลิปแล้วทำนะแต่จริงๆมันมีตัวช็อตนะครับถึงตัวช็อตเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนเฟสจะหายครับเพราะว่า R ก็ยังไหม้ครับอาจจะเข้าถึง ไอ ซี แต่ ไอ ซี ไม่จำเป็นต้องถอดออกก็ได้ครับจะถอดออกก็ได้ครับก็แล้วแต่ครับบางคนไฟมันตัดหรืออะไรเผื่อ ไอ ซี มันช็อตก็ถอดออกไปก็ดีครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็วางก่อนครับสักครู่ ก็จัดในรูปแบบนี้ครับเดี๋ยว ดูภาพกันก่อนครับเมื่อกี้ R ตรงนี้มันหลุดเลยไม่ได้ดูครับเลยต่อใหม่โอเคครับ สวัสดีครับ เปิดนะครับ ก็หวังว่าจอคงใช้ได้นะครับน้องเขารื้อบ่อยครับเห็นบอกรื้อหลายรอบครับ โอเคครับดูกันครับ ขึ้นขึ้น Philips นะครับ จอก็โอเคไม่มีปัญหานะครับ มีหรือเปล่าไม่แน่ใจยังไม่ได้ตั้งดูแบบ อันนี้ดูเอียงๆเอาก็ดูไปก็ไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวรอมันรันคู่ครับเป็นเส้นไปครับ ก็ไม่ได้ใส่เสานะครับ ก็ ไม่น่าจะมีผลอะไรครับก็น่าจะใช้ได้ครับตอนนี้ ปุ่มเมนูโค้ด ช่อง นี่ทำไมเป็น โอเค เดี๋ยวเสียบภาพดูดีกว่าครับ ก็เรียบร้อยครับ ตัวนี้เป็นสมาร์ททีวีนะครับ แอล จี เอ้ยไม่ใช่ แอล จี นะครับ ขออภัยครับอ่า Philips ครับ สี่สิบสาม นิ้วครับ ตามรุ่นที่บอกก่อนหน้าคลิปเลยครับ ต้นต้นคลิปนะครับ ก็ ก็คงจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมทางช่อง NakornStlyElec Channel นะครับ สำหรับวันนี้ก็นำเทคนิคเล็กน้อยมาแบ่งปันครับ ก็สวัสดีครับผม นี่ครับ นี่ต้องชื่นชมน้องเขามา สามารถแกะเองได้ทำเองได้ แกะจอหรือจอมาดูหลอดครับ โดยที่จอไม่แตกครับ ชื่นชมครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ